ผมแบงค์ Superbike นะครับ ก็เป็นแอดมินเพจนะครับ SUPERBIKE THAILAND นะครับ เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้มีโอกาสครอบครองตัวรถ Honda ด้วย แล้วก็คันนี้เป็น New Forza สามห้าศูนย์ นะครับ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสอง ครับ ผมชอบสีแดงอยู่แล้วครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นรถที่อเนกประสงค์ด้วยใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ทั้งตัวเบาะนั่งสบายด้วย แล้วก็ตัว U-Box เนี่ยเก็บของได้เยอะ รวมไปถึงผมชอบลูกเล่นมันก็คือมีชิลไฟฟ้าด้วยครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ มีเป็นเครื่องยนต์รหัส อี เอส พี Plus เนี่ยที่มี Piston Oil Jet เนี่ยต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยตอนนี้เป็นกระแสที่มาแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็พื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยก็เพียงพออยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวความคุ้มค่าการบริการนะครับ ราคาอะไรต่างๆเนี่ยศูนย์ Honda เนี่ยมีพร้อมนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็จากเป็นนักทดสอบขี่รถอะไรมาหลายๆรุ่นเนี่ยผมก็บอกแล้วกันว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับสำหรับใครที่กำลังหารถสกูตเตอร์นะครับไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ จริงๆผมว่าถ้าใครออกรถกับทางสาธุเจริญยนต์ผมคิดว่าน่าจะมีทริปทริปให้ให้เลือกออกอยู่แล้วครับ ผมน่าจะอาจไปขี่รับลมหนาวสักหนึ่งทริปก่อนนะครับ ตอนนี้ ผมก็ขอบคุณนะครับทางสาธุเจริญยนต์นะครับที่ให้เกียรตินะครับ ตัวผมเองมาซื้อรถที่นี่ด้วย ใครที่กำลังตัดสินใจซื้อก็ฝากสาธุเจริญยนต์ไว้ด้วยนะครับ จัดไปครับ